ค่ะ ใส่บาตรด้วยกันนะคะเช้านี้ พานอยู่ไหนเนาะ ซ้ายซ้าย อาจารย์มนต์นะคะ คือสาย
ยะถาวาริวหาปุรา ปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง
ค่ะ ใส่บาตรร่วมกันนะคะเช้านี้
ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สนิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สว่าง รอใส่บาตรพระวัดป่านะคะ
แดงหมากปลายมันหอมตะเคน ขึ้นงามงามมันกะนั่นได้แล้ว
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนสีลิสส
สนิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง
นิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตาโรธัมมา อายุวัณโณสุขัง พ
พะลัง
ลัง
ค่ะสาธุสาธุบุญร่วมกันนะคะ FC ใส่บาตรร่วมกันนะคะเช้า วันอาทิตย์นะคะได้บุญร่วมกันนะคะ สาธุสาธุค่ะ